สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องโบอีกแล้วนะคะที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะ
ที่ถุงล่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบห้าเดือนแปดนะคะ
เอาแม่บ่ได้มาตัวนี้
สองห้าหกห้าเนาะค่ะ
เอาอยู่จังไดล่ะ
วันนี้นะคะก็มีรถเข้ามาใหม่เยอะมากเลยนะคะ
เอา เทที่ออกก็ได้ล่ะ
ลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องโบจะพาไปดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ น้องโบขอแจ้งนิดนึงนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงของเรานะคะ ก็จะมีทั้งรถมือหนึ่งมือสองนะคะ ลูกค้า
ขายซุมื้อล่ะเขาเรียกมานำ
ไม่ว่าจะเป็นรถคีบรถเกี่ยว รถขุด รถตักนะคะค่ะ
ที่ถุง
มีทุกรุ่นเลยจริงๆนะคะ ผ่อนดาวได้นะคะ ออกผ่านธกสได้ค่ะ
แต่บ่เขาเจ้าบ่ใส่ลูกชิ้นบ่เอา
ซื้อสดได้นะคะ ลูกค้า และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ
อันนี้ใส่บ่ใส่ อันนี้อีหยังกินไหม
ที่คูโบต้าบ้านดุงของเรา รับตีเทิร์นรถไถทุกรุ่นนะคะไม่ว่าลูกค้าจะนำรถคูโบต้าเก่านอกนะคะ
อ๋อ หนูเอาได้บ่นี่ แบ่งเอาเลยได้นี่แบ่งเอา
หรือว่ารถคูโบต้า หรือว่ารถยี่ห้ออื่นนะคะ
หยังล่ะนี่
มาเทิร์นเป็นรถไถคูโบต้านะคะ
ใส่กรอกใส่กรอกแซ่บ
เราก็ให้ราคาสูงเหมือนกันนะคะ
แม่เฮ็ดเองบ่จ้า
เออเฮ็ด
ค่ะ งั้นเดี๋ยวน้องโบพาไปดูกันเลยนะคะไปกันเลยจ้า
ฮะถุงละสิบบาท อ๋อไม่ละสิบ อ๋อเราบ่ต้องเอาพะโล้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้า อ่า ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเป็นรุ่น B นะคะ บี สองหนึ่ง นะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ แนะนำได้เลยนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงนะคะ ค่ะ แอล สามหก ก็มีนะคะ แอล สี่เจ็ด ก็มีนะคะ อันนี้เป็นรถรอบอ่าวันที่ สิบห้า เดือนแปดนะคะ ลูกค้า เข้ามาใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ มีแต่คันสวยๆเลย สี่สิบแรง ห้าสิบแรงนะคะ ช่วงนี้ก็จัดโปรอยู่นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะคะ ค่ะ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรของน้องโบเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ เป็น เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ก็มีนะคะ เอ็ม ยู ห้าห้า ก็มีเข้ามานะคะ ลูกค้า จ้ะ อุปกรณ์มือสองแล้วก็มีพร้อมส่งกันนะคะ นี่เลยค่ะ รถมีแต่คันสวยๆนะคะค่ะ เดี๋ยวน้องโบพาไปดูรถ เกี่ยวกันบ้างนะคะ ค่ะ รถเกี่ยวก็จะมี ดี ซี นะคะ ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี เก้าสาม แล้วก็ ดี ซี เก้าห้า นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ ที่ยังไม่ทำอะไรค่ะสมมติว่าลูกค้าจองแล้วนะคะ ทางร้านถึงจะนำรถลูกค้านะคะ ไปตรวจเช็ค สองร้อย จุดให้ปรับสภาพทำสีเก็บรายละเอียดนะคะ ลูกค้า ซื้อไปแล้วลูกค้าก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านคูโบต้าบ้านดุงของเรา มีรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะค่ะ เป็นรุ่น เอ็ม นะคะค่ะ มีแต่คันสีสวยนะคะ รถขุดก็มีนะคะ ลูกค้า แอล ห้าสิบ จ้ะ แอล ห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่น เอ็ม อันนี้ เอ็ม ยู ห้าห้า กันนะคะ ลูกค้า ค่ะ อ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาหาโบวี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะคะอ่าสี่สิบแรงแล้วก็ห้าสิบแรงตอนนี้จัดโปรอยู่นะคะ ลูกค้ารีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันเยอะๆนะคะ ค่ะ ที่คูโบต้าบ้านดุงของเราก็มีทั้งมือหนึ่งมือสองเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็น บี ยี่สิบสี่ นะคะ หรือว่า บี สองหนึ่ง นะคะ บี สองเจ็ด แอล สี่ศูนย์ แอล สามหก แอล สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ นะคะขายเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถขุดรถเกี่ยวนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาติดต่อเข้ามาหาน้องโบได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ ค่ะ ค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ น้องโบก่อนจะลากันไปนะคะ โบวี่ขอฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube น้องโบไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอ่ารถเข้ามาใหม่หรือว่าโปรโมชั่นดีๆ เดี๋ยวน้องโบมาแจ้งอีกนะคะ ค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ โบวี่และก็คูโบต้าบ้านดุงนะคะ ต้องขอลาลูกค้าไปกันก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย